นี่ออกมันบ่เคยออกเลยพี่น้อง เห็ดระโงกเหลือง กับเห็ดระโงกขาวเพิ่นเกิดอยู่ใกล้กัน ว่านเก็บไข่เพิ่นไปแล้วอันเห็ดระโงกขาว บัดนี้มาอัน ยัง มีไข่ขึ้นมาอีกอยู่จ้ะ อืม นี่ค่ะไข่เพิ่น ไข่เห็ดระโงกนะคะ พี่น้อง โอ้ขาวด้วยจ้ะ ไข่เพิ่น ไข่เพิ่น มันสูงถ้าเป็นบานก็คือสิดอกบ่ใหญ่ ไข่เพิ่นน้อยเนาะ จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เอ้ย ผู้เดียวก็เป็นเนาะค่ะ เห็ดระโงก ก่อนมาก็ได้ดอกหนึ่ง มีมาก็ได้ดอกหนึ่ง บ่หาหมูมานำกันเด้เนาะ ไปใส่ แล้วมึงก่อนพี่น้อง เป็นเห็ดเขาเพิ่งเขาโอ้ยวันนี้ เห็ดเนี่ย ตรงนี้เพิ่น เกิด ว่านี่มาบ่เห็นพี่น้องเพิ่นคือสิดอกจูมอยู่ บกวักมืออื่นข่อยแน่เนาะ มื้อนี้เลยบานร้อยหนีป่าข่อย สั่งหลายเด้ ถือกน้ำฝนยังก็เปื่อยหมุยยุ่ยเบิด ดอกบานก็ได้ มาเมื่อวานยามแลงพอดี ดอกสวยอยู่ตรงนี้แต่ว่าสองหน่อนี้ บานอันเนี้ย เป็นหนึ่งจิ้มเจียว เป็นยัง ว่าอยู่เพิ่นเคยออกหมองนี้เพิ่นคือบ่ออก เพราะว่าหาหมองเก่าหลายหมองแล้วเนาะ บ่เห็น ก็เลยคิดว่าเพิ่นบ่ออกหมองเก่ากัน เห็ดระโงกขั้นใดบานนั่นสิเต็มกระตาโลดจ้ะ นี่พี่น้องมาแอบอยู่ข้างหลังนี่ซุ่มหนึ่ง สีออกแดงกว่ากันอ้าดอกอเจาะไอแกะ สีจะออกสม สมสดชัดเด้อจ้ะ เพิ่นอยู่ ข้างๆกันนี่เลยจ้ะบางหัน ย่างไปหาเห็ดม่วนอื่นจนลบหมาจังพออีกพี่น้อง เกือบแม่นบ่ลบทางเก่า บ่ลบก็บ่ได้เพราะว่า <laughs> รถจอดอยู่ทางนี้ ก็ต้อง กลับมาทางนี้นะจ๊ะ อ๋อเกือบพอๆกันเนาะค่ะ ดู อืม ดอกน้อยๆเพิ่นก็มี สีสดใสมาก สีส้มสด ดอกน้อยๆก็กินดอกละคำแล้วเนาะ ออกบ่เศร้าพี่น้องรอไป มาก็ยังออก บานมื้อเช้าเพิ่นจุ่มเฮาบ่ได้เคลียร์ ผลของการบ่เคลียร์จั่งซี้ล่ะค่ะ ก็ได้ดอก บานไปเนาะเกือบแม่นบ่มายามบ่ายเนาะจ้ะ ยามเช้านั่นน่ะ มาหมู่เพิ่นเอาไปแกงเลย ก็เลยมาหาใหม่ว่าสิไปแกงกินเจ้าของนี่ล่ะค่ะ ต้องได้ซื้อกับข้าวแลงเนาะอ๋อ นี่พี่น้องเพิ่นพยายามหมุนกันขึ้นมา อ๋อ ว้ายพี่น้อง <laughs> ดึงออก โอ้ยคอหักคอพับ โอ้ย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  จะแม่น เนาะก็สิโตนหล่อน ก็อยากเกิด เห็ดระโงกเหลืองนะคะ ดอกงามโพโล เดี๋ยวว่าสิบ่โจะก็โจะอีกแล้วเห็นบ่โอ้ยพี่น้องซ่อนอยู่ในพี่ บ่ได้เคลียร์เบิดป่าของงาน สะอ่อนเด้นี่ หัวรุดมานำนะติ เคลียร์เพิ่นเนาะ ขาเพิ่นก็แกงแซ่บเด้อบ่แม่นแซ่บแต่ดอกเห็ดระโงก แซ่บเบิด ยำดึดยำดึดเลยค่ะ ดูสิคะพี่น้อง ยังอ่อนซ่อนเกิดขึ้นมาอีกอยู่ เวลาถ่ายอันมือก็บ่ตรง กล้องก็บ่ตรงมือ จักสิงุ้มทางใดจักสิถ่ายทางใดพี่น้อง ขออภัยหลายๆด้วยจ้ะ อันใดก็บ่สมประกอบเนาะ เราเฮ็ดเล็บถอนที่นี่ดอกนึง แบบสมัยบ่เคลียร์ ดินเป็นโพน มันก็ออกดีคือหยังนี่เด้จ้ะ อืมเบิ่งติล่ะ ได้อยู่ได้อยู่ คุณมา นี่จากอีสันอีกแล้วมานี่ลูกมานี่ นี่จากแม่อีกแล้ว